สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Teacher ขวัญในวิชาพละศึกษาสำหรับวันนี้ Teacher ขวัญจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆนั้น ไปชมกันเลย ก่อนอื่นเรามา warm ร่างกายกันก่อนนะลูกสำหรับท่าที่หนึ่งให้เด็กๆเอามือประสานกันแบบนี้ กดที่ท้ายทอยช่วย Teacher ขวัญนับเลย one two three four five six seven eight nine ten โอเคพนมมือไปที่คางลูกเงยหน้าขึ้น one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปให้เด็กยืดมือขึ้นมาแบบนี้ ดันหลังมือลูก one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้าง ดัน one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปเอามือจับไหล่หมุน one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปเอามือจับเอวหมุน one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปเอามือจับเข่าย่อตัวลงลูก one two three four five six seven eight nine ten โอเค สุดท้ายสะบัดมือ one two three four five six seven eight nine ten โอเคเด็กๆเรามาทำความคุ้นเคยกับลูกก่อนแบบที่หนึ่งให้เด็กๆนั่งโยนแบบนี้ลูกไม่ต้องโยนสูง เอาแค่นี้ก่อน ฝึกรับสองมือ แบบนี้ พอเริ่มได้แล้วเด็กก็โยนสูงขึ้นเฮ้ยจึ๊บจึ๊บอย่าให้ตกพื้นนะลูก อย่าให้ตกพื้น ต่อไปเด็กลองยืนแล้วก็โยนนะลูกอึ๊บแบบนี้ รับสองมืออย่าเดินเยอะลูกลองฝึกให้อยู่กับที่อึ๊บแบบนี้5ลูก1 2 3 4 5โอเคสำหรับแบบฝึกที่2นะคะให้เด็กฝึกโยนลูกบอลทบกำแพงก่อนถ้ายังไม่มีผู้ช่วยนะลูกดูเดี๋ยวช่วยผมให้ดูเอาเริ่มจากใกล้ๆก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รับสองมือ เมื่อเด็กๆทำความคุ้นเคยกับลูกบอลแล้วเดี๋ยว teacher ขวัญมีแบบทดสอบแบบที่1เดี๋ยววันนี้มีพรีเซนเตอร์เป็นพี่กันดั้มเดี๋ยวพี่กันดั้มจะมาทำให้ดูให้เด็กๆโยนบอลเหนือศีรษะ10 ลูกเราจะมาดูกันว่าพี่กันดั้มทำได้กี่ลูกกันดั้มเตรียมตัว ไป1โยนเลยลูกรับ2 3รับไม่ได้นะ4 5 6 7 8 9 10โอเคเด็กๆ10 ลูกเด็กๆได้กี่ลูกอัดคลิปมาให้ teacher ขวัญด้วยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะนับมาให้ teacher ขวัญด้วยต่อไปแบบที่2แบบทดสอบแบบที่2คือให้เด็กยืน เหมือนพี่กันดั้มเลยเว้นระยะห่างประมาณ2 เมตรแบบนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่โยนลูกบอลให้หรือเป็นพี่ก็ได้นะลูก โยนลูกบอลให้เด็กรับแบบนี้10 ลูก ว่าเด็กๆได้กี่ลูกแล้วอัดคลิปส่งมาให้ teacher ขวัญดูพี่กันดั้ม1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ไม่ตกสักลูกเลย9 10โอเค10เต็ม10 ต่อไปเรามา cool down ก่อนวันนี้เราใช้มือเยอะลูกมา ยืดมาก อึ๊บดัน one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้างชึบ ดันมือ one two three four five six seven eight nine ten โอเคหมุนไหล่ช้าๆลูก one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปยืดแขน ดันข้อมือ one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้างชึบ one two three four five six seven eight Nine 10 โอเค ก้มแตะปลายเท้า one two three four five six seven eight nine 10 โอเค เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในอาทิตย์นี้ ตอนที่เด็กทำแบบฝึกเด็กอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ teacher ขวัญด้วย เดี๋ยว teacher ขวัญจะให้คะแนน แล้วสัปดาห์หน้า teacher ขวัญมีกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ teacher ขวัญขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย